เอาว่ามาลุยกันขี่จักรยานแข่งกันดีกว่า ดูสนามกันก่อนเป็นกันเรามันช่างคดเคี้ยวเลี้ยวคดงดงามอะไรอย่างนี้ฮะ กูจะไปถึงเส้นชัยไหมเนี่ย แค่เห็นก็ปวดหัวแล้ว โอ้โหมีมีการแบบ วิ่งข้ามไอ้นี่ด้วยนะน้ำตกด้วยนะ โอเคทุกคน ready หรือยัง ready แล้วไป ระเบิดสิบเก้านะครับผม ไปเลยชวบทุกคนรีบอ่ามันเล่นยังไงวะเดี๋ยว <laughs> เออไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโห ฮดชวบเราทำอะไรได้บ้างอ่ะชุบโอ้ยนี่เป็นการเทคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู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 ตามพวกนั้นไปเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมมันโหดจังวะเฮ้ยเอ้า ทำไมจักรยานมันขี่ยากจังวะฮะ โอเค มาเอ้ยรีบไปเร็วชวบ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 อืมอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยกูเนี่ยฮะเออ เราเราเรามาถูกทางใช่ไหม โอ้โหตอนนี้ทิ้งที่ล้างท้ายมาก อืมเฮ้ยเพื่อนๆอยู่แถวนั้น ไปใช่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถูกทางหรือเปล่า ชวบมองไม่เห็นคนอื่นเลยเว้ยเฮ้ย เออมา ชวบโอ้โหอย่างสูงชวบนี่สก็เลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโหเดี๋ยวใจเย็นอ๋อ ปั่นมาแล้วปั่นมาแล้วโอเคชวบเฮ้ยต่อยต่อยต่อยได้ไหมชวบขี่ไปแล้วเฮ้ยเอ้ย โอ้โห speed เลยนะหมอนั่นช่วยใจเย็นโอ้โหโอ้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 เดี๋ยว <laughs> โอเค พอทางนี้เฮ้ยอ๋อเอาโชว์ใจเย็นก่อนใจเย็นอ๋อไปไป ค่อยๆเป็นค่อยไปครับอืมเอาว่ะไม่เจอใครเลย มีอะไรด้วยตรงข้างหน้าชวบเก็บของโอ้โหพุ่งด้วยความรวดเร็ว อือหือเอาว่ะโอ้ยโจ้ยังไงวะโจ้ยังไงฮ่าฮ่าเฮ้ยโจ้อู้อู้อู้ <laughs> ปั่นไปปั่นไปเออชวบโอ้ยทุกคนเก็บอะไรรัวๆเลยเออจุเอา โถ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุอ่ะโอ้โห หมอยปัดไปจุอือหือจะเออเออไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวปึ๊บ โอเค ตาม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 เฮ้ยกิ่งไม้หลบอือหืออือหือเอาว่ะ แหวบเอ้ยชู โอ้โห จะเล่นท่าลูกเดียวเลย ตาตาทำไม มันหายไปไหนก็บอกว่าเราตุบล้างท้ายมากตัวนี้ ปึ๊บเก็บของชวบได้อะไรวะ ไม่รู้แหละชิบเฮ้ยแดงๆตรงนู้น เออพุ่งไปแล้วโอ้ชนต้นไม้โอ้โห ปะจะติดอะไรวะเนี่ยปึ๊บนี่ไปขี่ไปอืมเฮ้ยชูเอาเอาวะเออเฮ้ยอะ อะไรวะเนี่ย เรต้าหาอะไรวะเนี่ยโอ้โหล้างท้ายจัดจัดหมอเฮ้ยจุ๊บเขียวๆนี่คืออะไรแชวบเก็บไปอึดเกะกะเหลือเกิน ใครแม่งนอนเต็มไปหมดเลยวะตรงนั้นนะฮะ อืมชวบชวบเอาวะมามามา ตามทุกคนไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ชวบ เชื่อ เฮ้ยข้างหน้านี่เอง เออหูมาแล้วอืมเออจั่วโอ้โหมาแล้วจ้ามาแล้วหื บเอ้ยจ้าไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอวะเฮ้ยโอ้โหเร็วเหลือเกินเพื่อน <laughs> โอ้โหมามามา เราแข่งเดี๋ยวด้วยแข่งหลายคนไว้นะฮะชวบเอ้ยหรือว่าเราไม่ใช่ต้องบอกว่าแข่งเป็นทีมหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ ชวบโอ้ยโอ้โหเล่นท่าจ้าเออโอ้โหไม่น่าเล่นเลยก็ โอเคอืมไปขวางทาง อือ มาชวบตัวนี้เราเราเราอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยท้ายปะเนี่ยชวบ ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปก่อนแวบ โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยหูหูยอ้ว โอ้โหชนไม้ต้นไม้เลยกู มาแข่งกับกวางไงเจ้ากวางน้อยว้าวเฮ้ยจูโอ้โหจู อุ้ยมาดิมายังไงเฮ้ยอืมล่วงไปแล้วป่ะเออเอาจะโอ้ยจะอายอะไรวะเนี่ยไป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  ข้างหน้านี้ ชวบตึ๊ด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 แจบ มาข้างหน้านี้ขอสักหน่อยเถอะนะฮะเฮ้ออืมไปซะฮะ โอ้ยโอ้ยเกือบชนต้นไม้ ข้างหน้านี้เอ้ยยังไงฮะอือหือชกให้บดชกให้บด เออชวบ นึกพวกเราวะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยดิ ชวบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม มันมีไฟไหม้ขนาดนั้นชวบเกิดอะไรขึ้นฟ้าผ่าก็มาเลย โอเค ไอ้ม่วงไอ้ม่วงมาดิดิเออจะเออเออฮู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 มีโอ้ยอะไรวะทำไมเขาพุ่งขนาดนั้นฮึสวบโดนต้นไม้ไม่ได้กูไปโดนชูโอ้ยเกือบไปแล้วเอามา ไอ้ซบดีเขาไปทำอะไรเราเลยน่าจะเป็นเพื่อนเราแน่เลยหรือเปล่าไม่รู้ ชวบเออไปสวยชวบโอ้ยโอ้โหเอาวะ มาเดือดจัด ชวบอือเขาเร็วจริงว่ะเฮ้ยตามไม่ทันเลยอ่ะ เออไปชวบโอ้โหเล่นท่าซะด้วยแต่เราไม่กล้าเล่นครับ มา ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ขอหวดสักคนหนึ่ง หืม อะไรฮะอ๋อมีใครมี มีการบอกใครมีใครเลียนแบบได้กูไม่ได้ทำอะไรเลยอือไปชวับโอ้เฮ้ยจอโอ้โหท่าโคตรสวยเป็นไงล่ะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยอืมมาชวับนี่ชวับ มาเด้มาเด้มาเด้ฮะ โอ้โหข้างหน้านี่เพียบเลย มาอะไรวะเพียบเดี๋ยวชวับอืมช่วยจง มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้ามาแล้วข้ามาตรงนี้แล้วเอ้ยจ้า โอ้โหอันนี้มันเร็วใช้ได้แล้วเอ้ยยังไงวะฮะได้ไม้มาแล้วได้ไม้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า โอ้โห ขนาดเขาก็หวดกันเดือดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะยืดนี่ไปกันแล้วโอ้โถเอ้ยจ้อยช่วย ป่าอยู่จ้อืมแววโอ้ยจู นั่นเป็นโกหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหโจเฮ้ยอ่ะ โอ้โหไม่น่าเล่นเลยกู โอ้ย ชวบ โถ่เอ้ยที่เก้ายังกาก ยอมไม่ได้ว่ารอบนี้เราต้องมาที่หนึ่งใช่ไหมเออไม่ใช่เดี๋ยว เอาสักอ่าติดหนึ่งได้สามแล้วกันมาโอ้โหทำไมทำไมพวกพวกพวกมันเร็วกันจังวะฮะ หืม ชวบโอ้โหไปถึงก็เบียดกันดูดูเดือดเจ้าอ่ะอือหือ ไม่ทันไรก็ล่วงเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนฮะชวบไล่ตามพวกมันไปก่อนละกันชวบมาแล้วเฮ้ยจุ๊ยอหูไปแกเราโคตรเท่อะอะไรวะเนี่ยกูอืมปัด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 โอ้โหดูเท้าดูเท้าดูเท้าสับซะก่อนชวบอือเอาว่ะ alright ตอนนี้เราอยู่ก็อยู่กลางๆอยู่ครับตอนนี้ชวบอืมจับมาไอ้ฉุงพุ่งไปอีกแล้วโอ้โห หมุนชวบลงอย่างสวยงามเออสักหน่อยก็ยังดีชวบเฮ้ยยังไงครับอืมเฮ้ยไอ้หน้ามันเดือดวางหน้ามันเดือดวางห้องยังไงห้องแหวมาแล้วหูมาแล้วเพื่อนมาไม่ไม่อยู่ใกล้ๆกูว่าเออจะได้ดีสักหน่อยวู้ ชวบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นชวบอือเอ้ยอ่าเมื่อกี้โดนอะไรวะชวบโอ้โหหมุนหมุนหมุนท่าชวบปุ๊บปุ๊บเล่นท่านิดหน่อยพอพอเป็นกระใสนะฮะมาชวบอืมเตรียมพอไว้อืมเอาวะ โคตรมัน ชวบอันนี้คืออะไรเหลืองๆโอ้โหอู้หูได้ทันได้เก็บไปน่ะ ชวบเอาวะ ได้พุ่งแล้ววะพุ่งวะเออสวยไม่ต้องอย่างงี้วะชวบขวางทางเกะกะฮะเฮ้ยใจจ้าไม่ได้นะ เฮ้ยโอ้โหมันตามกันมาพลึบเลย ตามกันพลึบเลยฮะ มานี่ดิเพื่อนชวบเฮ้ยใจจ้าโอ้โห ยังไงวะเนี่ยฮะ อืมเฮ้ยอะไรอะไรอะไรแล้วฮะทำไมทำไมเมื่อกี้มันมันมันถีบไม่ได้วะฮะ อืมมาดิดิมาดิดิพวกแกครับยังไงแล้วอ่ะจะฮะเดี๋ยวทำไมมันถีบไม่ได้วะเออ โอ้แมนโอ้โอ้แมนฮะ ยังไงวะชวบอืมโอ้โหกูตายกูขี่ตายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยฮะเออเป็นไงเราโคตรเทพมันจะเอาทำไมไม่โดดวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยฮึบอ๋อปัดเดี๋ยวทำไมทีนี้มันปัดไม่ได้วะโอ้เฮ้ยเล่นท่าซะหน่อยฟู้วบนี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห มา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  อืมฮึฮึโหข้างหน้าเพียบเลยวะ มันน่าเล่นซะเหลือเกินนะข้างหน้าเนี่ยฮะโอ้โหหวดกันรัวๆเลยเราไม่ได้หวดคนอื่นเลย เฮ้ยมันมาแล้วอือหือแม่งแซงเรากันไปใหญ่เลยวะโคตร ชวับอือหือนี่ขนาดปั่นรัวๆนะ จบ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 โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวปั่นไปไหนเนี่ยเฮ้ยชวับเออ โอ้โห อืมปั่นไปปั่นไปเพื่อนปั่นไปชวับอืม ในป่า ต้นไม้เต็มไปหมดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายจังวะเฮ้ยจุ๊บโอ้โหเล่นท่าซะหน่อยว้าวอ่า ไม่น่าเล่นเลยกูหืม ไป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  ไอเหลืองไอเหลืองข้างหน้านี้ไอเหลืองฮะดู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 ไปหืมมาแล้วเดี๋ยวเอ้ยแซงหน้าเหรอฮะแซงหน้า เฮ้ยตามไปตามไปจวบหืม มาพี่เหลืองพี่เหลืองกูเข้ามาใกล้มึงแล้วเข้ามาใกล้มึงแล้วเฮ้ย มาเร็วกันจังวะฮะอือปั่นไปปั่นไปเออ ไอเหลืองไอเหลืองเอ้ยโจอู้อู้อู้ โอเคเฮ้ยตามไม่ทันว่ะเฮ้ยมาเร็วจังวะ ชวบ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 เออเตะไปแล้วโดนหรือเปล่าเฮ้ยไม่โดนด้วยโอ้โห มันหลบได้ยังไงหลบหลบได้ยังไงวะหลบได้เจ้าว้ากูจะเล่นเขากูเจ็บตัวซะเองฮะไป อืมโหโอไรเออเออแบบโอ้โหมุมกล้องโคตรเหี้ย มา ข้างหน้านี้ขอซะหน่อยเธอฟ้า โอ้ยพอดีปะเนี่ยโอ้โคตรเท่อือหือเอาว่าสวยอ่าโหท่าดีทีเหลว ฮะ โอ้ไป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 ชูคู่แมนอือหือมาสวป โอ้ โอ้โหฟ้าผ่าเรื่อยๆอืมไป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 อืมอืม โอเค ไอแดง ขอหวดสักหน่อยเถอะเพื่อนขอหวดหน่อยจะอู้จะเอา ไม่น่าเลยอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วฮะ อือ ชวบอือหือมา ตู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  ไป ชวบอือโอ้เย่มาแล้วเพื่อนมาแล้วโอ้โห ไป โคตรเร็วเลยพวกนี้เราตามไม่ทันจริงว่ะชวบ อืมไอ้เขียวๆนั่นโอ้ยจ้าเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้นเออ เออ ไป โอ้โหโดนทิ้งห่างรัวๆนี่เราที่ที่อะไรที่แปดแล้วโห แย่จัง ชวบอือนี่ก็เร่งเต็มที่แล้วนะเออเฮ้ยชวบมาฮึ มา โอ้โหมันเก็บของกันรัวๆเลยเอ้ยเราก็ได้ว่ะเฮ้ยจุยังไงวะฮะอืมยังไงวะอืมเอ้ยจุยังไงวะฮะอือจับถีบไปซะเหลือเกินฮะ เออเฮ้ยแดงๆนี่มาเอ้ยจุ๊บโอ้โหพุ่งไปแล้วโอ้ เย้เฮ้ยเอาว่าที่หกว่ะอย่างไรก็ที่หกที่หก ชวบวิวหูท่าทรงก็สวยนี่เป็นไงเรา โอเค อีกสักรอบละกันว่ะ ขอติดหนึ่งในห้าได้ไหมติดหนึ่งในห้าติดติดหนึ่งในห้าอ้อยไปบ้าเอ้ยไป อือ แหมปู อย่าเล่นท่าอะไรเยอะครับอย่าเล่นท่าเยอะอ๋อไปไปเอ้ยเฮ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 ้ยชุบไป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 อืมจูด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 ูไปปั๊บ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 มาฮะ ชวับสวยอยู่สวยอยู่เฮ้บอืม เฮ้บ ข้างหน้ามันเยอะมากมันมันหน้าอันนี้มากเลยเฮ้ยจ้าเฮ้ยอือนี่ไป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 เออ ต้องคอยสกัดดาวรุ่งโอ้โหจู้เล่นท่าจ้วจ้วจ้ว ได้อยู่มั้งเออไป ครับเฮ้ยตรงนู้นมีแดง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 เก็บของเก็บของพุ่งไปดิโอ้โหเอาว่ะ ชวบตรงนี้อยู่ที่หกอยู่ครับโอ้โหเอาว่ะ มาแข่งกี่คนวะ ฮะน่าจะหลายคนอยู่โอ้ยโอ้ยจ้า ไอ้เฮ้ยปัดปอยปัดไปเฮ้ยเก็บของเก็บของอืมพุ่งไปก่อน โอเค สวยลูกเกดบี้ดูฉันซี่ดูอะไรวะไม่ได้ทำท่าอะไรเลย โอ้ตรงนี้มีชวบเอออาจจะเก็บไม่โดนอีกมีกวางมาวิ่งอะไรแถวนี้วะฮะ อะ ยังไงให้เก็บไอ้เขียวๆไม่รู้เก็บก่อนเออไป หืมยังไงเอ้ยชวบ เฮ้ยตรงนู้นมีอู้ไปเก็บจ้าไม่เก็บให้กูด้วยโอ้โหไม่โดนเฮ้ยจ้า อ๋อ ไป อืมไอ้นั่นมันเก็บของเอ้ยมันจะเก็บชิงหน้าเรา ขอขอก่อนแล้วกันครับนี่ไป ครับ อืมตัวนี้ที่ห้าว่ะติดหนึ่งในห้าถือว่าโอเคอยู่ไปไปไปปั่นปั่นปั่นเลยปั่นเลยเพื่อนเอออือ ไป ที่หกใครมานำกูวะฮะ ใครบางอาจ มีกวางอยู่แถวนี้หัวสักทีมั้งฮะเออเฮ้ยเอ้ยจุ๊บเอ้ยทุบซะหน่อยโอ้โหจุ๊บยังไงวะยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ดูอะไรเออพุ่งไปอือเอาว่ะตอนนี้ที่สี่แล้วเฮ้ยอย่า ใช้ได้นี่ว่าอะไรเอ้ยจุ๊บอือเออเชื่อฮึบอือเฮ้ยโอ้โหมันเพียบเลยเฮ้ยจุ๊บเออเฮ้ยเออตกไปซะมึงอะฮะอืมเฮ้ยอะไรอะเอออ้าวโอ้โหเดี๋ยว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  โอเคเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดทางเหรอโอ้โห กูตกอยู่ที่สิบเลย ไอ้บ้าเอ้ยเออ มาเราต้องสกัดดาวลุงสักหน่อยแล้ววะ หืมหืมหืมเออจุ๊บเอ้ยอยากให้จุ๊บอือโป่ยเฮ้ยจุ๊บไอ้โดนไปแยกไปแล้วเออ โอ้ตรงนี้แข่งขันกันเพียบเลยครับชวบอืมมาเฮ้อเออจุ๊บต้นต้นไม้ระวังระวังอ๋อมาโอเค ชวบไอ้ ไปทางนี้ทางนี้เฮ้ยของของชวบเก็บได้อะไรก็ไม่รู้ว่าเออไปก่อนชุบฟูหูโดนต้นไม้ปะเนี่ยเออเกือบไปแล้วเกือบแล้วเฮ้ยจะ โอเค มา ตัวนี้อยู่ที่หก ที่หกขอที่ห้า โอ้โหเดี๋ยวมันอยู่ไกลๆกันจังว่าให้พวกนั้นฮะ อุ้ยสี่แล้ววะ ไม่ทันไรก็สี่ซะแล้ว เออไป ข้างหน้ามีของเก็บอีกเออมา เชื่อโอ้ยใครมันอะไรอะไรวะเฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะ ไอ้ส้ม ชวบ เก็บมากูเก็บบทอะอะไรก็ไม่รู้ โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยหลังคาหลังคาก็พุ่งดิครับอย่างงี้ฮู้เป็นไงหมุนสักทีนึงโอเคเป็นไรไม่ได้เออเอาโอ้ยเดี๋ยว ชวบยังให้อีกเหรอสุดยอด ตายแล้วเกิดใหม่แล้วเมื่อกี้นี้ซื้อปะอะเออ โอ้จะโอ้โหกูล้มสองทีแม่งอยู่ที่เก้าเลยฮะ เออ มา มันจะมีสักรอบไหมได้ดีๆนี่ฮะอือหูปอยเก็บของใจเก็บไม่ทันเอออ่า อ๋อขอบคุณมากครับผมหืม โอ้แมนโอ้ชวบโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหโหอ้าวเดี๋ยวเอาเมื่อกี้หลุดหลุดขอบโอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเออ ที่สิบ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งแย่ อะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วดูทิ้งห่างจัดๆเลย โอ้ย มาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา จอยเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มาปั่นไปปั่นไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสงสัยที่โหลแน่เลยว่ะ อะไรวะเนี่ยพอพอตั้งใจเล่นแล้วมันแย่กว่าเดิมวะเฮ้ยจ้าโอ้โหหลุดหลุด หลุดไอ้นี่อีกสักทีดิหืมเอาวะไหนๆก็โหลแล้วกูไล่ไล่กระทืบแม่มันจะไล่กระทืบคนอื่นได้ไงวะกูอยู่ท้ายเลย ชวบเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห กากมากมา ตัวนั้นอะไรอ่ะ มีป้ายบอกเตือนอะไรก็ไม่รู้ไป ไอ้ข้างหน้านี้หืม มานี่ดิมานี่ดิ ชวบขอขอพี่ ขอพี่สะกิดซะหน่อยเถอะน้องเอ้ย ตาโอ้โหมันเร็วจังจังวะ ฮะ มาเล่นท่าแล้วมันเร็วใช่ไหมเกมหาเนี่ยฮะ วันนี้ดิโอ้โอ้โดดตัวอะ ติดซอกเลยกู โอ้โหตอนนี้ยังฮะอยู่ที่เก้าโอ้โหเฮ้ยจะอะโอ้โหเกือบแล้ว โอเค มาที่เจ็ดเฮ้ยเรามาที่เจ็ดได้ยังไงก่อน อืมมาโอ้ยของไม่ได้จะเก็บได้แล้วโอ้โหมันก็ยังเก็บได้อีกนะ มันโหดจังวะเออโห มาอ่ะ ที่ที่เก้าเหรอโอ้โห ท้อเลยกู โอ้ยเต็มที่ก็ได้แค่นี้นะ อีกสักรอบดิเออคราวนี้เราเปลี่ยนมากลับมาเป็นเมย์เหมือนเดิมดีกว่าเราอาจจะแบบเล่นด้วยของมือขึ้นอะไรวะฮะเล่นเออยังไงปัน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 โอ้โหเปิดมาแม่งกระทุบเราเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ยชวบชวบหลุดหลุดขอบสนามหรือเปล่าโอ้ไม่หลุดยังไปได้อยู่ชวบไปเลยดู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 เออพุ่งไปเลยวู้ โอ้โหเล่นท่าเล่นท่าเออเออ อะไรวะเนี่ยฮะโอ้โหเอาว่ะไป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  เราเล็งลำดับที่ห้าไว้ครับอย่างน้อยก็ติดจ้า กูว่าไม่น่าได้แน่เลยฮะเอาเนี่ยเฮ้ยไปจ้า หมาหูเล่นท่านิดนึงก็พอโอ้ยอย่าเล่นเยอะชวบไป เออมองหลังทำไมอย่ามองหลังสิเฮ้ยที่รักไปไปข้างหน้าเออพุ่งไปเลยฟ้าว ว้าววะ มา เราลองเราลองแบบ ขี่ก็อายที่กำลังจะบอกไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นมาก ขี่ของเราคนเดียวพอกลายเป็นว่าไอ้ ไอ้นั่นมันแย่งของเราเฮ้ยเออมาช่วยเฮ้ยช่วย มาปัดไป เราลองตั้งสมาธิกับการขี่ให้มากขึ้นแล้วอาจจะแบบได้อันดับที่ดีก็ได้นะฮะไปชวับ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 เก็บของซะหน่อยจอยโดนต้นไม้เฮ้ยอีกนิดเดียว โอเค มาตัวละครเมย์นี่ชอบมองหลังแฮะยังไงฮะเฮ้ยจุ๊บเออพุ่งไปแล้วฮู้เฮ้ยเฮ้ยช่วยโอเคไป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  มาตอนนี้กำลังมุ่งสมาธิกับการขี่อย่างเดียวฮะตอนนี้ ทำไมนางไม่ปั่นเลยอ่ะเหนื่อยหรอเฮ้ยยังไงวะเนี่ย เราอยู่ที่แปดโอ้โหเพียบมันจะเออเฮ้ยอืมไปไปไป เฮ้ยยังไงพี่เหลืองพี่เหลืองว่าหน้าเรานี่เองเฮ้ยเฮ้ยจะจะกูว่าจะเก็บของซะหน่อยหายเอ้ย โอ้โหมันขี่แซงหน้าเลยไอ้ม่วงไอ้ม่วงเอ้ยจะไอ้ม่วงมันรออัดเราจ้า ไม่ต้องอัดแต่กูไปโดนไอ้นั่นเอง ฮึบเก็บของพุ่งหน่อย เอาว่าดีขึ้นมานิดนึงดีขึ้นมานิดนึง หือเล็งไอ้สองตัวหน้านี่เลยสองตัวหน้าสองตัวหน้าฮะรอถีบรอสกัดสกัดสกัดสักทีเออเฮ้ยจุ๊บมาดิยังไงยังไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยได้ได้ไหมได้ไหมได้แหละโอ้โห อู้ไปไปปั่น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 หืมแวบแวบแวบเออเอาว่ะ เออจะโอ้ยไปโดนเหรอหืมเอาว่ะแต่เราช้าจังฮะเออเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้โอเคโอเค มา ตอนนี้ยังยังไม่ห่างกันมากยังอยู่ใกล้ๆกันอยู่ตอนนี้เรายังพอที่จะไล่บี้ได้ชวบ ระวังต้นไม้ให้ดี ทางนู้นข้างหน้าเออเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยยังที่แปดอยู่เหรอชวบ อืม เหมือน stamina ไม่ค่อยมีเลยให้เราเนี่ยฮะชวบอืม เหินอย่างเดียวเน้นเหินเออไปไปโอ้ยพวกนี้มาเล่นท่าโหดกันจังวะ ฮะ เออชวบเสีย ยังไงโอ้กวางวิ่งกระจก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 ไปหมดเลยจุกหืมเฮ้ยหวดหวดเออ ไปไปเอ้ยโดนกวางโดนกวางเออจุกอืมไม่โดนหรอกเฮ้ยอะไรวะเออ อ๋อมันมันคือไอ้ที่ว่ะเก็บของเพื่อปลา อันนี้ชุบไอ้ไปท้ายได้เก็บ ตัวที่ที่สี่ที่สี่เฮ้ยเอาวะตั้งสมาธิตั้งสมาธิ สมาธิดีเลยไปปัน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 อืมเออเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไป ไปโอ้โหเล่นท่าชวบชวบนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยพอโอเคอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ เอาเอาเอาอันดับไว้ก่อนเอาอันดับไว้ก่อนตอนนี้ชวบอืมโหที่สี่อยู่ตอนนี้ โหทำไมที่สามที่สองที่หนึ่งมัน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 ดูทิ้งฝุ่นเลยวะชวบไม่เห็นฝุ่นเลยอ่ะเฮ้ยไปอยู่ข้างหน้านี่เองเหรอฮะ รอหาจังหวะดีๆปามาดีกว่าวะ หืมไอ้น่าน่าจะยังมีของอยู่เฮ้ยจุยังไงวะอืมจะมาแซงกูเออโอเคเปล่าเฮ้ยจุยังไงวะฮะโอ้ยไปโดนอ่ะเฮ้ยจุอืมเออ เออฮะ แสบแสบเนาะเราฮะยังไงวะชวับอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยอ่ะมันเร็วมากเลยอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะ เร็วจะจัดเร็วจัดเฮ้ยจุอืมอืมไปฮะอย่ามาขวางทางได้ไหมเออ เออเฮ้ยอะไรวะฮะเออ เฮ้ยมันมันมันทำไมตัวมาแดงงั้นตัวมาแดงงั้นเฮ้ย มาเอาจะอืมอืมจะยังไงอุ้มจะอืมจะปลาเดี๋ยวยังไงวะเออปลาไปปลาไปโอ้ยเหลือเหลือเหลือแต่ไอ้ดีแล้ว โอเค มาทำไมพวกมันเร็วกันจังวะฮะ เดี๋ยวกูอยู่ที่เจ็ดแล้วเนี่ยเฮ้ยจุอืมอืมโอ้โหหายเอ้ย มาเร็วกันเหลือเกินฮะอืมมาแล้วมาแล้วฮึบหวดหวดหวดปลาฮึบโอเคสวยปลาไปเอ้ยฮึบปลาไปเออเฮ้ยจุ๊บเอ้ยไปไปหาเอ้ย เฮ้ย อะโถเอ้ยไปที่เจ็ดไอ้นี่ขนาดกูมีของขนาดเร็วเนี่ยเออต้องไปไม่ปั่นนะ โอ้โหที่ห้าเอ้ยที่ห้า โอเค ตามเป้าหมายเราหนึ่งในห้าก็ถือว่าโอเคครับผมจากกลับไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ตามเต็มที่แล้ว <laughs> บ๊ายบาย